เลยว่า
มันเดือนธันวาแหละใครวะคิวก็บอกว่ามันชอบทำ
นั่นแหละ รู้เปล่า เขาจัดงานเนี่ยหลายครั้ง
แล้ว
แม่
มากินทุกครั้งเหลืองานมันงานสุดท้าย
ดีแล้วล่ะ
ธันวา
มันเก็บจากกุมภาพฤศจิกาเลยแล้วของมันธันวาโอ้โหนานนาน
ชอบ อยากให้
หน่อยห้อยหน่อยไหนวะ
อย่านะเดี๋ยวตัวนี้มันเคี้ยวหมดแล้ว
สูตรทุเรศว่ะ
เอาจริงๆนะเคี้ยวหมดแล้วเคี้ยวไม่ออกเดี๋ยวเหม็นจะยุ่ย
ทุเรศมีการจองเอาเคี้ยวแล้วก็ไปย่างต่ออ่ะ
อ่ะแล้วมันลักลักใครแล้วมันจะไปขายทิ้งให้เสียดายยังไม่ได้เคี้ยวหมดแค่เล็มๆไว้
ฝนลงเม็ดอ่ะรีบรีบกินฝนลงเม็ดละอืมพันท้าย
มันต้องอีกยี่ห้อนึงพันท้ายนรสิงห์มัน
นั่นหมูก็เอาน้ำจิ้มมาช่วยสองงานสองเจียวน้ำจิ้มอ่ะ
อ๋อกินกันมานั่นไงมันเหลือ
อันนี้หน่อยจิ้มหน่อย
โอ้แม่
พันท้ายเนี่ย
เหลือ
ไม่น้ำจิ้มหน้าแกตายไปเลยมันก็อร่อย
ไม่สุกเลย
ไอ้ไอ้นั่น
อีกคนมากินล่ะอยู่ในมุ้งครอบอ่ะเฟียเฟียไปไหนอ่ะ
ที่มากับมันเนี่ยไม่เห็นเลย
หน่อยนั่นนะหมู
กลับบ้านแล้วมั้ง
ตักไปให้แม่ไม่สุกเลยกินทิ้งไปแล้ว
เขากินกันอย่างนี้
ไหนได้เฮียเขาให้มันสุก
กลับไปแล้ว
สีส้มนะ
ตอนนี้นั่งก่อนผมเจ็ดเจ็ด
ยังไม่สุกเลย
เจอหลานโอ้โหหวนอะไรวะต้องปักไม้คนทั้งโลกตะลึงเฮ้ยหวนเอาอะไรมาวะ
ว่า
อายพระว่ะวันเนี้ยพระให้ไอ้หลวงพ่อคูณมาไงอ่ะ
พระอะไรพระอะไร
ออกโค้นนะเห็นป่ะคูณอ่ะ
พระอะไร
หลวงพ่อคูณไง
แล้วพระอะไร
พระอะไรที่เดินที่ที่เดินสายบ้านเราอ่ะแก่ๆคนนึงอ่ะที่ชอบให้ไอ้หลวงพ่อเผือกอ่ะ
ตะผินเหรอ
อืมโอ้ยหมาบ้านเต็มเลย
หมดแล้ว
เข้าไปไงหน่อย
เทไปแล้วใช่ไหม
จะกัดลูกกู
หนึ่งสามสิบเอ็ดแหละ
แมว
หนึ่งเน่า
ตรวจดูว่าแมวว่ากัดขา
หน้าเดือนหน้า
ทำอะไรถวายสังฆทาน
ก็พระลงโบสถ์ลงโบสถ์กันไอ้ลงศาลากันหมดอ่ะ
ไปไหน
มีทุกเดือนแหละ
มีทุกเดือน
เพื่อน
น่าแกหน้าวะ